สวัสดีครับผมบูมนะครับ คลิปนี้นะครับผมจะมาสอนทุกคนนะครับ เปลี่ยนรูปหน้าปกคอมพิวเตอร์กันนะครับ งั้นเรามาเริ่มกันเลยนะครับ เริ่มแรกเลยนะครับ ถ้าใครที่ยังไม่มีรูปหน้าปกนะครับ ผมแนะนำว่าให้เข้าไปใน Google เลยครับ นะครับ พิมพ์ไปเลยครับ อย่างเช่นว่าใครต้องการรูปหน้าปกอย่างเช่นผมเนี่ยผมต้องการรูปหน้าปกเป็นรูปนารูโตะเนาะนะครับ ผมจะพิมพ์ว่านารูโตะเลยนะครับ โอเค ส่วนใครชอบการ์ตูนอะไรหรือว่าชอบรูปหน้าปกแบบไหนก็พิมพ์ได้เลยนะครับ แล้วกดค้นหาเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เข้ามาตรงคลังรูปนะครับผมจะสอนวิธีการดาวน์โหลดเลยนะครับ ให้เราเลือกรูปหน้าปกที่เราต้องการมาเลยนะครับ เดี๋ยวผมหาก่อนเนาะ สักครู่หนึ่งนะครับ โอเค สมมุติว่าผมเอารูปหน้าปกรูปนี้แล้วกันนะครับผมรูปนี้นะ ผมกดเข้ามาตรงรูปตรงนี้นะครับผม และคลิกขวานะครับ หลังจากนั้นนะครับผมให้เลื่อนลงมานะครับ ตรงคำว่าบันทึกรูปภาพเป็นนะครับผมกดเลยครับ นะครับ แล้วก็กดตรงรูปภาพนะครับผมเพื่อเซฟตรงรูปภาพนะครับ แล้วชื่อนี่จะเปลี่ยนก็ได้หรือไม่เปลี่ยนก็ได้นะครับ ส่วนตัวผมไม่เปลี่ยนนะแล้วกดบันทึกเลยครับ แค่นี้มันก็เซฟรูปภาพให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับผมเราก็มีรูปภาพหน้าปกแล้วนะครับ กดกากบาทออกเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับผมเราจะมาตั้งรูปหน้าปกกันแล้วนะครับ เริ่มเลยนะ เริ่มเลยครับผม เรามากดตรงช่องว่างๆตรงนี้นะครับผม กดคลิกขวาครับ เลื่อนมาล่างสุดเลยครับผม การปรับแต่งตั้งค่าส่วนบุคคลครับ กดเลยครับ นะครับ เมื่อเข้ามาหน้านี้แล้วนะครับผม ให้กดตรงนี้ผมเรียกดูครับ กดเลยนะครับ แล้วให้กดตรงรูปภาพของเรานะครับผมที่เราเซฟมานะครับ รูปนี้นะครับผมกดเลยครับ กดคลิก2ครั้งนะ นี่ครับผมมันก็จะเข้ามาเป็นรูปหน้าปกให้เราแล้วนะครับผมนี่นะครับ ง่ายใช่ไหมครับผม ก็ชอบนี้ผมฝากกดไลค์กด subscribe กดดิ่งกดแชร์กันด้วยนะครับผมบ๊ายบายเจอกันใหม่โอกาสหน้าผมบาย
Getting older.